ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
นางฟ้าซาลอนค่ะ
ตกมาปีนี้เป็นนางฟ้าชาลอน ปีที่แล้วคือ
อัปปี
อัปรี นางฟ้าเขามากเป็นนางฟ้าดิ กับสวัสดีจ้าครั้งแรกพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครั้งแรกที่นางเปิด นางเปิดกับบริประเจิดประเจิดนะคะอืออยู่มุมมืด เปิดร้านอยู่ในกลางบ้านจ้าบริเวณหน้าบ้านจำมาก่อนนางก็เฮ็ดอยู่หน้าบ้านมันขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
ไว้คุณให้เลย
ขี้ฝุ่นทั้งขี้ฝุ่นทั้งลม มันนี้ก็ได้มาอบ
อบไอ้น้
มาฮอดก็บ่ได้คิดดอกว่า อันนางสิอบไอน้ำให้ก็คิดว่าสิมาสาหัว อืม
ำพอดีไปซื้ออันครีมอบไอ้น้ำมาใหม่จ้ะ
บัดนี้ผมเฒ่าก็หลายว่าอยากมื้อหน้าอยากจะสิมาปิดผมเฒ่า
ผมงอก
ผมงอก
ผมเข่าค่ะผมไม่ผมงอกนะคะผมเข่า
ตั้งแต่ได้ตูบกลางป่าก็ยังบ่มี หมู่ในกลุ่มก็ยังบ่มีไทยไผได้ไปอยู่พี่น้องมื้ออื่นว่าสิไปนั่งเล่นกันเนาะ
เดี๋ยวก่อน อืม
อืมก็พอดีแต่ช่วงค่ำๆไปแหละนางปิดร้านเนาะอย่างเช่นนะเขานางสีนาง
พูดไว้ก่อน
บ่เอื้อกอะพุ่นแหละเฮ็ดเวียกเกือเป็ดเกือไก่เกือหมูแล้วเขาไปนั่งเล่น ไปนั่งเล่นกันไปนั่งพิงไพ่กัน
ไปนั่งชิวๆกันบ่
เมื่อคืนนี่ก็ อันสร้างไฟครับพอนางแตนเด้ ไปไปลงไฟให้เรียบร้อยแล้วมีไฟแล้วพี่น้อง
อืม ก็เลยเข้าไปนะ
อันสิบเจ็ด
เออถึกมาเดี๋ยวนะ
สิบเจ็ด
แต่ก็จะลงถึงแรกๆนะ
สิบเจ็ดพัน
สามสิบปุ่นนะคะ
จริงๆแล้วเขาดึงไพ่สายไฟให้น่ะเว้ากันนะก็สิบเจ็ดแต่ว่า สายไฟเขาเอามาเกินเด้มันยาวเกิน จริงๆแล้วมันสิบแปดและอ้ายเพิ่นว่ากันเองเพิ่นก็เลยเอาแค่สิบเจ็ด แฟนหมู่ ผัวหมู่พี่น้องเพิ่นเขาจะเป็นสร้างไฟสายอันนี้แหละ สายอันเมืองสองคอน จริงๆแล้วเขาต้องไปเสียเดี๋ยวเสียอันคนเจ้าเจ้าของที่คนคนแรกที่เอาเอาตู้เอาหมอแบ่งลงน่ะเด้
มาไป อืม
อือ แล้วบาดมันเบิดมันมันครบกำหนดจ้ะเด้
เบิดสัญญา เบิดสัญญาเขา
อืมเบิดกำหนดเป็นหยังแต่บ่อ่อนเอาไปให้ไปตั้ง สามพันปุ๊
เออ
ค่าดึงไผลงในตู้คนนะแล้วเมื่อคืนแล้วเมื่อวานนี่บอกกับอ้ายแล้วแล้วว่าบ่ต้องให้ดอกมันครบกำหนดแล้วมันเบิดแล้วเออถ้ามีอีหยังอัน โทรหาอ้ายก็ได้แล้วว่า
อืม
อืม
ทำลอนค่ะนางอยากม้วนลอนอีกแล้ว
จะลองเบิ่งเฮ็ดลอนเบิ่งพี่น้อง
จะให้ผมลอนนะจะต้องซอยด้วยซอยผมน่ะ
เฮ็ดมันงามดี เนาะ
อืม
มันต้องซอยต้องสับหน่อย
ต้องสลายมันทำเป็นคล้ายๆแล้วมันออกทรงประหลาด
ยกมาอ่านแป๊บหนึ่งจะได้ส่งนี่พี่น้อง มือบุญบ้านเด้อขอเรียนเชิญเบิดสุขุสุคนวันที่สิบเจ็ดพี่น้องกลางคืนก็สิมี
คือว่า
การคบงาน วงดนตรีพี่น้องสาวแป้งเนาะ
วงดนตรีบ่
แม่น
บ่มีลำเรื่องบ่
บ่ตอนแรกนะเขาว่ามีสองมื้อสองคืนเด้
อืม
ว่าคืนแรกหมอลำเรื่องคืนที่สองวงดนตรีบุญกองข้าวบ้านนางพี่น้อง บุญกุ้มข้าว หั้นก็เฮ็ดปีแรก บัดนี้ก็ยังบุญบั้งไฟบุญประจำปีอีก โอ้ยงานบุญต้องใช้เงินอลีลอเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกันว่างาน
ประเพณีบ้านเฮาน่ะ หมู่พวก มาอยู่มามาเป็นหมู่มามาอันนี้มาเอ็นอุ่นน่ะเด้
อืม
ก็เลี้ยงได้เลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกเด้อพี่น้องประเพณีนะ บางคนเขาเจ้าก็ซอยเนาะซอยเหล้าซอยเบียร์เด้ อืม หมู่พวก <coughs> นี่จะได้ทรงนี่พี่น้อง เบิ่งข้างหลังมันเป็นพั่วมันก็ดูดีนะงาม
ต้องซอยด้วยไม่ซอยแล้วมันมันก็มันก็จะ
แต่นางเฮ็ดสีนี่จะโอเคบ่พี่น้อง
เนาะ เอองามเด้อสีนี่
ผมนางน่ะเคยเฮ็ดสีมาหลายสีต่อสีหลายจ้ะ สุดท้ายก็บ่ บ่ม่อมมันสีดำคือเก่า
สวยนะสีนี่นะ
สีดำมันก็โอเคมันก็ดูให้ เราดูมันแบ๊วๆอย่างเงี้ย
น้ำตาลทอง
แต่ว่านางเฮ็ดหน้าม้าบ่คือหน้านางใหญ่
เนาะ น้ำตาลทอง
แล้วแบบมื้องานมึงบ่ลองใส่ไปเบิ่ง
กูใส่ผลบ่แล้วงานเพื่อ
<laughs> เนาะกูยังหุ่นหวย
เพื่องานมันอย่างหรอก
เครื่องนางเนาะเครื่องหากินนางก็ยังครบอยู่เนาะส่วนของนางบ่คะ
ครบเบิดจ้า
<laughs> อันโตสาวหัวนางก็ขี้เมียงขึ้นแล้วจ้าขาหักข้างหนึ่งแหละ
อันเครื่อง
แต่ว่าโตตั้งอัน กระจกกระจกยังยังครบเบิดอยู่ ไดเป้า แนวหนีบ ก็บ่แน่นะอนาคตอาจจะเปิดร้านเฮ็ด น้อยถ้าเอา
เออ
บ่มีแนวเฮ็ดหั้นเดะ
เปิดเลยแหละ
คือว่าแหละโลกออนไลน์อันนี้เราเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็มันก็บ่ บ่รู้ว่ามันสิไปฮอดไสมันบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดอันนี้ฮะอยู่บ้านก็
มันเราต้องมีอาชีพมีแนวเฮ็ดรองรับ ต้องมีพื้นฐาน ถ้าถ่ายแต่คลิปได้แต่เงินแต่ในคลิปก็มันก็บ่ปานใดมันบ่แน่บ่นอนอย่างว่านั่นแหละ ช่วงนี้ช่วงใช้เงินเด้พี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดนั่นจะเฮ็ดนั่นจะเฮ็ดนี่ สิบสองเนาะมันสิบสองแล้วเนาะสามสี่สิบห้าอีกหาหกมือกับบุญบ้าน
สิบสอง มันมีสิบสองเลยเนาะ
บุญบ้านแทนถ้าเบิ่งเรื่องบุญบ้านนางเนาะ คนนี่ซ้ำงานบุญเลยแหละคนนี่ ถ้าเบิ่ง
อ้าวก็งานบุญเลย
อ่ะทั้งกลุ่มเด้อทั้งหมู่เขาบ่มี บ้านนี้กลุ่มมันนะว่าพ่อน้องทำอีกเด้
อืม
อันน่ะ เขามาจึ้งเบิดมือได้มันนะว่านะเว้ย
อืม
อืม
บ้านเฮานั่นน่ะเดี๋ยวคันได้กินเลย
อืมกินละกิน กินซอแจ้ง อืมอยู่เพื่อกินอะไรรอได้พี่น้อง บ้านนางน่ะนะ ประเพณีแต่ละหมู่บ้านก็บ่คือกัน แต่ละเมือง
แต่ละมื้อแต่ละเพลงบ่
นางก็ให้มาแต่โดดเลยพี่น้องเอ้ย นางก็คายากนั่นยากนี่ มื้อเช้านี่เข้าไปสวนเข้าไป สวนแล้วก็ออกมา
เปิดนางสิแวะมาได้ค่ะ
มา ตอนยืดก็นางน่ะยืดให้พี่น้อง <laughs> ยืดให้แต่มัน โดนๆไปคือว่ามันก็จะขาดอยู่แล้วน้อยเนาะ
อืมมันโดนนะก็บ่ได้นะ
อืม มันจะขาดยามเป่ายามนางสาแล้วก็เป่า
เออ
ขาด ผมเต่งว่ามันขาดซ้ำนี่นะปัดผมนางพละแห้งเว้ย
บ่
มันมา สามาได้มาเป่าอยู่ในเฮือนน่ะโอ้ยกอกอีห่า ผมมาเคยเหยืดเท้าซ้าแล้วก็อันนี้มันมันจะเป็นหั่นหมองกลางน้อยเนาะเป็นผักนะ เป็นผัก ว่ายังไงเป็นยังไงจ้ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จมีข้างหนึ่ง
เอาข้างนี้ก่อน
ข้าง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยโชว์ เดี๋ยวค่อยโชว์นะจ๊ะ ผมนี่กะ
เออกูเห็น เออกูเห็นเธอเอาอันนี้มาเตะกสิเอาอันตัดมาจุ่มก็
เด้นะ
มันงามดี
มัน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 กอง
มึงใส่แต่หน้าแต่ว่านะ
เออใส่แต่นะบริษัทดินเลย
เออ
มันบริมักนะนะมันมักอยู่โฮม
เออ มันหนักยุ่มเนาะเฉพาะติ่งเอาไปตั้งแต่ในตู้เฮ้ย
ตาย
มันคาดบนใบมันแห้งเหี่ยวเบิดกระแรงเบิดอ้าวอ่ะ
อืม บ่งามหมดแล้ว
เออ มันหนักอยู่โห
มันมักอยู่ในร่ม อันนี้มันมีปลายแต่อันนั้นมีโคนได้น้ำแดง ถ้าให้ลายสั่นให้ก็ลายผม ร้อนมันจะสวยกว่าร้อนอันอันกลมได้ มันเห็นมือเสียง
ตัวกบมันเนาะ
อืม ไปเอาเด้อ ขึ้นนะใส่นี่ค่ะเปิดกัน
ใส่มันก็ขึ้นแต่ว่า
คือกับยำนะ ว่ามันนะ
ใส่แต่ข้างบนเด้อ
ใส่ข้างล่างตัว ใส่นิดเดียวไว้มันเป็นเปียก
นางอย่าว่าอย่าเค็ดช่วงนี้ลองเบิ่งพี่น้อง
ก้มลงเลยสะบัดขึ้นก้มลงก้มลงก้มลงเลยโอ้ยเจ็บภาพก้มลงเลย ก้มลงดิอ่ะก้มลงพัก พักเลยไปเลย อ่ะสะบัดขึ้นมาสะบัดขึ้นมา
จ๊ะเอ๋
สวยเห็นไหม สวยไหม
จะคือ
สวย
โดนข่มขืนมาแต่ป่านี่ล่ะ
อ๋อ ต้องสางก่อนเบิ่ง จะไปเห็นนะผมมันนะฮะต้องสางออก
เออต้องสร้างให้มัน
อืม
ให้มันเข้ากันเนาะ
สางออกมันอันนั้นก่อนคอยมันหมุนเข้าเข้าไป
นางก็ว่าแม่นสร้างกะโหลกกะลาเป็นลูกมือเขาแล้วมาเฮ็ดเด้พี่น้องนางมีใบประกาศนะจ๊ะอืม
เข้าไป แล้วมันก็เข้าของมันเองหรอก ปล่อยไปเลย
เมื่อก่อนนางก็เปิดอยู่สวรรณเขตนางก็เคยไปอยู่นำพี่น้อง <laughs> ไปได้จักมื้อบุแล้วก็ไป
สวรรค์จะเปิดโคราชจะเปิด
แล้วก็ไปอยู่ร้านร้านหมู่ร้านนางเปิ้ลตอนนี้นางเปิ้ลก็พูดไปเปิดอยู่เวียงจันทน์
เวียง
นางไปอยู่เวียงแล้วพี่น้อง นางบอกขึ้นไปเล่นอยู่จักเทื่อนางว่ามีโอกาสขึ้นมาเล่นเด้อนางว่า นางก็เป็นสร้าง
ฉันน่ะมากอันเวลาจะให้เราจะจะวีหรือไรจะวีออกนี่หรือไร จะผมมากอันนั้นร้อนจะก็วีออกนี่เลยจะก็ ม้วนเขาลดไป มันมันก็เข่าของมันเอง เข่ารอดเข้ามาเองเห็นปะ ม้วนเข่าแล้วมันม้วนเข่ากัน รอดเดียวเว้ยนะจ๊ะ จับสามนี่แม่มือนี่นี่ เฮ้ยคือบ่เป็นสร้างนี่ ไปม้วนเข่าน้ำก็เข่ารอดเดียวกันนั่นแหละเฮ้ย
โอเค
นี่นะม้วนกันนะ นี่ นี่นี่มือสาง สวยแล้วพี่พี่มาเบิ่ง
เธอผมสันก็ยาวไว้อยู่แล้วเนาะ
เออ เราต้องไปยืนอยู่ข้างล่างเบิ่ง
เห็นอยู่บ่นี่
ก็เห็นนั่นเลยเฮ้ยพี่นายเออนั่นน่ะ สวย แต่ว่าผมต้องต้องต้องซับขึ้นอีกจักหน่อย ซับไล่ไล่ไปให้มันเป็นฟาร่านิดๆน่ะนะบ่ต้องเอาบางแห้งอันนี้
หลายคนก็จะเห็นแต่ใส่เสื้อดำตัวอีกแล้ว
สวยนะ
เสื้อดำนางตัดมาน่ะสิบโตเลยพี่น้องเนี่ย
สวยนะจ๊ะเรนโบว์นะ
สิบโต
สวยค่ะ เฮ้ยมาล้านฉันบ่งามกับบ่แม่นเลยเฮ้ย
นางฟ้าชาลอน
เฮ้ยบ่มีเงินเฮ็ดอันป้ายอีกเด้ มาให้ยืมไม่เท่า
โอ้ยพี่น้องกับไพ่ก็จะบอกเรื่องเงินในช่วงนี้นะปวดหัวเรื่องเงิน
ระวังเด้อมึงจะไปเหยียบมันนะ
จะเป็นใส่ง่ายใส่ได้
สวยนะเฮ้ยสวยนะ สวยนะ ต้อง ต้องสับผมให้มันอันอันสักนิดอะให้มันอันปากสักนิดนึงอ่ะใส่ขึ้นมาจะสวยนะ
มานี่หาใส่หนีเขาได้นี่ เบียร์นางซีตอนงานนางซีก็ซอยนาง
กูมีกูมีเบียร์อยู่ได้ขวดหน่อยนึงอ่ะบ่
ซอยนางสองลังบ่ทันได้มาเอาลังลังอยู่พี่น้องลังเบียร์
อ่ะบ่ อ่ะบ่เบียร์
บ่บ่
นั่นนะ น้ำมาอบไอ้น้ำต้มมันนี่
โอเคโอเคจ้าสิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
อบไอ้น้ำแล้วก็แถมแถมม้วนเลยนี่บริคิดเงินนะนี่ม้วนนี่แถมนะจ๊ะ
อืมแถมนะมีการแถมนะนี่พี่น้อง
อ๋อ ถ้ามึงมึงต้องไล่ไล่ไล่
บัดมืองานเฮ็ดให้ เจ๋งแบบนี้เลย
มึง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 เสียงานแหละมึงมาไล่เด้อไล่ผมนะให้มันให้เป็นสไลด์พารา กูเฮ็ดให้
แล้วก็
แล้วก็ม้วน
เหมือน ไดฟาร่ามันก็ง่ายพี่นิกพี่นิกก็บอกอยู่ว่าเออ
ม้วนลง
เธอต้องไปสับผลลงอีกก่อนสไลด์นิดปลายค่ะหน้าหน้าก่อน
เออความยาวบ่ต้องเอาออกแต่บ่ต้องเอาออกความยาวพอดีแล้ว
ถึงจะสไลด์เอาความยาวเหมือนเดิมแต่แค่สไลด์ลง
เออแต่แค่นั้นนะแล้วก็ม้วน
ถ้าเฮาสิเฮ็ดฟาร่ามันก็
ม้วน เขาก็ม้วนประมาณนี้
อ๋อมันก็โอเคมันก็ง่ายกว่ามันก็ดีกว่า
เออถ้าม้วนร้อนประมาณนี้เนาะมันก็สิไล่ลงมาเด้ ไล่ลงมาเป็นตัววีลงมานะงามแต่ถ้าม้วนอันนี้มันมันมันบ่เป็นทรงแล้วมันจะเป็นพุ่มมันระบ่เฮ็ดงาม
เนาะ เนาะ อืมเป็นผม
เพราะตัวนั้นของกันฉันไล่มันเห็น
อืม โอเคพี่น้องจ๋าสั้นๆนี่ละจ้าสวัสดีค่ะเมื่อก่อน
จ้า
ค่ำนะเมื่อลูกหาเต้าก่อน
อย่าลืมบอกตะวันเด้อ
นางว่า
มาแล้วครีมมาร์กไอ้น้ำนะ
อ๋อนางว่าอยากมาโอไปน้ำ
อืม มาแล้วจ้า
สวัสดีพระจ้าสวัสดีค่ะ
มึง เห็นบ่นะผมมันผมมันลื่นไปเลยเด้อบเธอเดียวเลยเนี่ย เนาะ เวลาฉันได้เวลาฉันได้ฉันก็บดแค่กระยกโคนข้างหลังยก
เนี่ยมักโยกนะเวลารีบก็มันก็กันมักโยกเนาะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นอันใดอันติดหัวแล้วมันมันขึ้นมัน
หัวรีบหัวแปบหัวแบบ
คือหลอกนะ เพราะฉะนั้นแบบถ้าต้องเฮ็ดตามแบบว่าเฮ็ดให้หัวเขาเจ้างามเลย มองได้มันแฟบเขาก็ดึงขึ้น
อืม
สวยอยู่นี่นี่ เห็นป่ะ อยู่ได้นะ
ไปหาอีกคำมันมันก็สิว่ามึงไปใส่ไปเห็ดเชิมสวยไปสวยใส่มามันสิว่าแต่มันสิถามกู
มันก็บอก มันก็บอกอันไปเฮ็ดน้ำเจ็บมา
สิไปแวะอัน อันจ่ายค่า <coughs> เบี้ยให้มัน
เดี๋ยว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 กันม้วนให้งามๆกันข้างหลัง